สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Krit Bad Blood เนี่ย เมื่อวานนะฮะผมไปตลาดมาครับแล้วก็ไปเจอขนมชั้นครับแบบเป็นชั้นๆชั้นๆนะฮะซึ่งมันก็น่ากินมากผมก็เลยซื้อมาแล้ววันนั้นเนี่ยผมไม่มีไอเดียในการทำวิดีโอครับก็เลย <laughs> พอเห็นขนมชั้นเนี่ย ก็เลยคิดว่าทำไมไม่ลองทำคลิปวิดีโอที่แบบว่าใส่เสื้อเป็น10ชั้นอย่างเงี้ยวันนี้ครับผมก็เลย เตรียมไอ้นี่มา เสื้อครับ นี่คือเสื้อเกือบทั้งหมดที่ผมมีนะฮะ ซึ่งวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะลองมาใส่กันดูนะครับว่า เราจะใส่กันได้กี่ชั้นตอนนี้ก็ เป็นเสื้อตัวที่หนึ่งนะฮะ ตัวที่สอง ตัวที่สามแย่ เสื้อตัวนี้ผมชอบมากเลย เริ่มคับแล้วเว้ย ตัวที่สี่ตัวที่ ห้า โอ้ เอ้ยนี่กำลังทำอะไรของกูวะเนี่ยตัวที่หก ตัวที่เจ็ดครับ เริ่มร้อนเลยเฮ้ยเย้ เสื้อตัวนี้ตัวเล็กอ่ะ ตัวที่10นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง เหนื่อยว่ะ13ตัวเอง14ตอนนี้เนี่ยฮะเอาปืนมายิงเนี่ยก็คงไม่เข้าแล้วครับตอนนี้16 7อยากพักอ่ะโอ้โหเริ่มแน่นครับ18เฮ้ยตอนนี้แม่งเหมือนนักกล้ามเลยว่ะ19 20เย้ โอ้เสื้อ20ตัว โอ้โหร้อนมากฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตาย โอ้นี่เสื้อกล้าม23 24โอ้อันนี้เสื้อรอดอใส่ง่ายนะมันยืดนะ เอาไม่ได้25ขอพักหน่อยได้ไหมพักแป๊บหนึ่งนะ ใส่แทบไม่เข้าแล้ว เย้ 7เยี่ยว 28แป๊บนึงนะ ขอเปิดแอร์ก่อนครับร้อนมากฉันกำลังจะตายเอา ไม่ เอาไม่ลง พอได้ไหม30เย้ ลงไปสิ ตอนนี้ดู เป็นชั้นเสื้อ32 40พอครับ40พอแล้ว ขนาดเปิดแอร์ยังร้อนเลยครับ Let's go ลุย ลุย34โอ้ เฮ้ย35เฮ้ยใส่เข้าไหมเนี่ย35อีก5ตัว อีก5ตัวครับผมจะเลิกแล้วครับ30ลงไปสิ ลง ลง 6เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วจะถอดยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันถอดไม่ได้เว้ย เฮ้ยนี่36ตัวนะ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยนี่จริงๆอะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ล้อเล่นเว้ย เฮ้ย จะถอดได้ป่าวะ นี่อยู่ห้องคนเดียวนะครับ อีก3ตัว อีก3ตัวครับไม่ไหวครับ โอ้โห อุ้ยใส่ไม่ได้อะ เฮ้ยใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ โอ้โหใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้จริงๆครับ มันแน่นมากอ่ะมันแบบแขนเราแบบว่ายกไม่ได้อะครับ แล้วทีนี้เนี่ย มาดูนะครับว่าจะถอดได้หรือเปล่า Come on ใส่ว่าเหนื่อยนะ ถอดไม่เหนื่อยกว่าเยอะเลยว่ะ แล้วมันใช้แรงในการดึงเสื้อเยอะมาก โอ้ พระเจ้า พระเจ้า ช่วยกูด้วย เสร็จแล้วฮะ เหนื่อยมาก ดูเหงื่อครับคือแบบ โอ้โห คือ ใช้เวลาประมาณแบบว่าแค่10 กว่านาทีครับ แต่คือแบบเหงื่อโซกเลยอะ เมื่อกี้เกือบเอาเสื้อออกไม่ได้ครับโอ้โหดีนะครับถ้าแบบใส่ต่ออีกถึง40ตัวเนี่ยผมว่าออกไม่ได้แน่ๆครับมันร้อนมากครับคือข้างในแบบมันร้อนสุดๆเลยครับแล้วก็ มันแน่นไปหมดเลยครับแบบมันหายใจไม่สะดวก ซึ่ง เหนื่อยมากๆฮะ เหมือนซูโม่เลย <laughs> ยังไงก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับทุกสัปดาห์ยังไงวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปพักก่อนนะครับเหนื่อยมากๆฝุ่นเยอะด้วย <laughs> ยังไงก็ เจอกันนะครับบ๊ายบาย